สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้เสนอเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครับ ก็ สัปดาห์นี้ยังคงติดตามเรื่องของการเจรจาการค้าจีนและก็สหรัฐวันที่ สิบ ตุลาคมนี้อยู่ นะครับ เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้น นิวยอร์กนะครับ ดาวโจนส์ ปรับลดลงไปกว่า สามร้อยสิบสามจุดเก้าแปด จุด นะครับ มีความกังวลว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐจีนในสัปดาห์นี้อาจจะประสบความล้มเหลวหลังจากที่ สหรัฐเนี่ยประกาศระงับการออกวีซ่าให้กับเจ้าหน้าที่จีน กับเจ้าหน้าที่จีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกดขี่ชาวมุสลิมในมณฑลซินเจียงก็ ทำให้ความกังวลดังกล่าวก็ ทำให้ ตลาดเนี่ยมีการปรับตัว ลดลงนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางมา เจรจาการค้าเนี่ยกลับไม่ได้รับการออกวีซ่านะครับ ตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง เมื่อพูดถึงการปรับตัวลดลงแรงๆแบบนี้นะครับ ก็ หลายๆคนก็จะมองเทคนิคต่างกัน บางคนก็มองว่าลงแล้วก็ ปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยควรจะลด position ให้มากที่สุด แต่บางคนนะครับ เอ่อ เห็นตลาดปรับตัวลงมากระชากลงมาแรงๆแบบนี้ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะซื้อในขณะที่ราคาหุ้นลงมาต่ำหรือที่เรียกว่าเรียกว่า buy on dip นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึง กลยุทธ์ buy on dip ให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ข้อมูลก็เอามาจาก investopedia dot com นะครับ buy on dip หรือ buy the dip หรือ buy on the dip นะครับ เป็นสำนวนเดียวกันที่สื่อถึงกลยุทธ์การซื้อหุ้นนะครับ ที่มีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเมื่อหุ้นหรือดัชนีนั้นๆเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยที่ผู้ที่เก็งกำไรเองเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหุ้นจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ หลักการของ Buy on Dip เนี่ยหลักๆก็มาจากความผันผวนของตลาดนะครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการแกว่งขึ้นลงนะครับ เมื่อหุ้นมีการดิฟนะครับ เมื่อมีการขยับลงมาเนี่ยนักเก็งกำไรเนี่ยก็จะได้ซื้อของที่ถูกราคาถูกเหมือนกับว่าได้ของในราคาส่วนลดนะครับ ได้ได้ของในราคาส่วนลดสำหรับหุ้นหรือดัชนีที่พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การ buy on dip เนี่ยก็เหมือนกับกลยุทธ์หุ้นอื่นๆ คือ ไม่มีความแน่นอนนะครับ ถือเป็นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจ โดยเฉพาะบางกรณีที่ราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ปรับลดลงจากความผันผวนของตลาด แต่ปรับลดลงจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่น หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับเจอปัจจัยลบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นหรือเรื่องของสงครามสงครามการค้าซึ่งทำให้ ดีมานด์ในการสั่งซื้อเนี่ยลดลงในขณะที่บางบริษัทเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของวัตถุดิบที่มีราคาแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็เลยปรับลดลงต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรียกว่า buy on ไม่ใช่เรียกว่า จะสามารถใช้ buy on dip ได้แล้วเพราะว่าถึง buy on dip ยังไงแม้ราคาหุ้นจะลงมาต่ำยังไงแต่ก็ไม่มีปัจจัยบวกที่จะให้หุ้นดีดกลับขึ้นหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆตลอดช่วงที่ผ่านมานั่นคือการออกมา เล่นสงคราม Twitter ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐบางครั้งการออกมา สื่อสารทาง Twitter ทำให้ดัชนีมีการปรับลดลง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้า Twitter นั้นไม่ได้มีนัยยะสำคัญจริงๆไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในนโยบายไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปใน เศรษฐกิจหรือว่าการดำเนินงานของบริษัทต่างๆจริงๆปุ๊บสุดท้ายหุ้นก็จะมีการดัชนีก็จะมีการดีดกลับขึ้นมาเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กลยุทธ์ Buy on Dip ก็จะสามารถ ใช้ได้เพราะฉะนั้น การ Buy on Dip เนี่ยก็คือการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำเมื่อราคาหุ้นมีการปรับตัวลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่ง ระดับนัยสำคัญเนี่ยก็แตกต่างกันไปสำหรับหุ้นแต่ละตัวหรือว่าแต่ละดัชนีนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยนักเก็งกำไรเนี่ยก็ต้อง มองหาจังหวะซื้อให้ต่ำที่สุดยิ่งต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับประเด็นที่ยากกว่าอย่างที่ได้เรียนไปเป็นตัวอย่างนะครับคือ เรื่องของซื้อต่ำไม่ค่อยกลัวนะครับ แต่ว่าซื้อแล้วจะเด้งหรือไม่เนี่ยแล้วก็จะเด้งเมื่อไหร่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันมากกว่านะครับทฤษฎีที่สนับสนุนการ buy on dip มีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของ reversion to the mean นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของ market sentiment นะครับซึ่งอาจจะเคยพูดให้ฟังไปในหลายๆครั้งแล้วนะครับเมื่อพูดถึงความผันผวนของตลาดในส่วนของ refresh ขออภัยครับในส่วนของ reversion to the mean นะครับก็คือมองว่าเมื่อราคา ตลาดของสินทรัพย์ใดๆเนี่ยสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะครับถ้าหากปัจจัยต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยสุดท้ายราคาจะกลับมาที่ค่ากลางหรือค่าเฉลี่ยนะครับก็เมื่อเมื่อหุ้นลงไปก็จะกลับขึ้นมาอีกหรือว่าเวลาขึ้นไปก็จะกลับลงมาอีกนะครับเป็นซิกแซกนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือมองเรื่องของ market sentiment นะครับหรืออารมณ์ของตลาดมองว่าถ้าราคาของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ย ถูกขับเคลื่อนไปนะครับมันไม่ได้ขับเคลื่อนไปด้วยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานเท่านั้นแต่ว่าขับเคลื่อนไปด้วยปัจจัยพื้นฐานบวกด้วยอารมณ์ของนักลงทุนนะครับบางครั้งเวลาหุ้นปรับขึ้นอารมณ์ตลาดก็จะดันให้บวกมากเกินไปหรือถ้าเวลาตลาดหุ้นปรับลดลงเวลาหุ้นปรับลดลงก็จะโดนอารมณ์ของตลาดเนี่ยทุบให้ลงไปมากกว่าเดิมดังนั้นก็เลยจึง เกิดเป็นกลยุทธ์ buy the dip นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้แถมนะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปแรงๆ ก็จะมีคำที่เรียกว่า sell the rally นะครับ ก็ขึ้นไปแรงๆ ก็ขายใส่เลยนะครับ สรุปนะครับจะเห็นได้ว่าการ buy on dip เนี่ยแม้ว่าจะเกิดจากทฤษฎีที่ว่าเมื่อราคาหุ้นเมื่อเกิดการแกว่งแล้วเนี่ยจะกลับไปสู่ระดับราคาเฉลี่ยหรือค่ากลาง แต่ว่านักเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องตัดสินใจให้ดีว่าการปรับลดลงมานั้น เป็นการปรับลงแบบผิดปกติ หรือเกิดจากความผิดปกติของปัจจัยพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนักนักลงทุนก็จะสามารถพิจารณามุมมองให้เห็นว่าแบบไหนเป็นการปรับลดลงที่น่าจะ buy on dip หรือแบบไหนเป็นการปรับลดลงแบบปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนแปลงไป สอดคล้องกับข่าวในวันนี้นะครับ การเจรจาการค้าจีนกลับถูกรบกวนด้วยการไม่ยอมออกวีซ่าโดยฝั่งรัฐบาลของสหรัฐนะครับ ก็นักลงทุนลองไปพิจารณาดูครับว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยรบกวน หรือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ